ก้มกราบแล้วครับ ได้ครับ
ท่านประธานคะจะทำอะไรอะคะ
เธอกินอะไรไม่แบ่งเลย
ก็มันอร่อยอ่ะ
กินมูมามระวังลิปสติกเลอะหมด
ขอได้ชู่หน่อยสิ
อ่ะเอาไป
อ่ะนี่คุณ ถังขยะฉันก็เตรียมมาให้ทำไมไม่ทิ้งให้ลงถังล่ะคะ
เป็นแค่แม่บ้านเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันจ๊ะ
คุณคะฉันน่ะไม่ได้สั่งนะคะฉันแค่บอกคุณดีๆนี่คะ
หน้าที่แม่บ้านเนี่ย มีหน้าที่กวาดก็กวาดไปสิ ห้องน้ำเนี่ยมีหน้าที่ไปล้างก็ไปล้าง เธอกับฉันเนี่ยมันคนละตำแหน่งกัน
แต่ว่าฉัน
ไม่มีแต่ค่ะป้าพวกฉันกับป้ามันคนละชั้นกัน ฉันทำงานใช้สมอง ส่วนป้าทำงานใช้แรงงาน ก็ทำไปค่ะ
เรามันคนละเกรดกัน ทำมาเป็นพูดดี
มาทีมา นั่งตรงนี้เลย
อันนี้ของเจ้า
ขอบใจนะ แจ่วปลาร้าแจ่วบองของแซ่บ เป็นไงอร่อยไหม
นี่ ใครให้พวกเธอมากินข้าวตรงนี้ฮะ
อ้าว ก็ที่นี่มันเป็นที่กินข้าวของพนักงานนี่ครับ
มันก็ใช่แต่มันต้องระดับอย่างพวกฉันเท่านั้น
อ้าว แล้วจะให้พวกเราไปนั่งกินที่ไหนล่ะคะ
นู่น ข้างรั้วใต้ต้นไม้นู่น เก็บเสื่อแล้วไปนั่งกินตรงนู้นไป ไป ไป
ก็ได้ครับ
เอาเองแก้วน้ำเอาแจ่วให้ค่ะ
หน้าก็สวยโกรธแล้วยัง
ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าใครเป็นใคร
อุ๊ยเอกสารจะเสร็จแล้ว ต้องรีบเอาไปส่งท่านประธานนะ
นี่พลอยใส เอกสารที่จะให้ท่านประธานเซ็นอะเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอง
ไม่เดี๋ยวฉันเอาเข้าไปให้เอง
ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอง
งั้นมาดูกันว่าใครจะเร็วกว่ากัน
ไม่ฉันเอาไปฉันสิ
ท่านประธานคะรับน้ำไหมคะเดี๋ยวคุณเติมให้ค่ะ
งั้นขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งได้ครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมเตรียมเอกสารให้นะครับ ครับ
ท่านประธานท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะท่านประธานเป็นไรไหมคะเนี่ย ฉัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวพี่มดเอาผ้ามาเช็ดให้นะคะท่านประธาน
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่มด ผมเนี่ยเป็นคนเดินชนพี่มดเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาผ้าไปเช็ดเองครับ
จะดีเหรอคะท่านประธาน
ดีสิครับ รอแป๊บนึงนะ
โอ้ย เราไม่น่าเลย เรา
โอ๊ย เป็นอะไรบ้างไหมอ่ะโอ๊ย นั่นแหละเอาฉันขึ้นไปสิ
คุณคะ คือว่าฉัน
นี่เห็นไหมบ้าน แกนี่มันเลวมากเลยนะ ทำฉันเปียกหมดเลยเนี่ยแล้วรองเท้าฉันแพงๆเนี่ยพังหมดแล้ว
คือว่าฉันขอโทษนะคะ
พวกเราไม่รับคำขอโทษ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ
ก้มกราบแล้วก็เช็ดรองเท้าให้ฉันด้วยไม่งั้นฉันไม่ให้อภัยแน่นอน
มันจะดีเหรอคะคุณ เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ก้มลงกราบถ้าไม่กราบฉันจะไล่เธอออก
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ มีอะไรกันเหรอครับ
อย่าแม่บ้านเนี่ยค่ะท่านประธาน
ท่านประธานค่ะยายแม่บ้านเนี่ยค่ะทำน้ำหกพื้นทำให้รองเท้าราคาแพงของพลอยใสอ่ะเปียกหมดเลยค่ะยายแม่บ้านต้องขอโทษนะคะ
แล้วคุณสองคนจะให้เขาทำไงครับ
ก้มลงกราบค่ะแล้วก็เช็ดพื้นด้วย
งั้นเหรอครับ พี่มดครับลุกขึ้นครับ
ค่ะ
ก้มกราบเหรอครับ ได้ครับ
ท่านประธานคะจะทำอะไรอะคะ ท่านประธานกราบไม่ได้นะคะ
คุณสองคนเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าใครเป็นคนที่ทำน้ำหกจนรองเท้าคุณพังเนี่ย ต้องเป็นคนก้มกราบ ผมเองครับ แล้วผมเนี่ยต้องก้มกราบคุณไหม
ไม่เลยค่ะท่านประธานท่านประธานไม่ต้องกราบเลยนะคะ คือดิฉันไม่ทราบอะค่ะว่าท่านประธานเป็นคนทำอะค่ะ
คุณพลอยใสคุณแป้งจี ไม่ว่าจะเป็นพี่มดหรือเป็นพี่นาที ทุกคนเป็นพนักงานเหมือนกันหมดหรือแม้กระทั่งผม แค่ทำคนละหน้าที่เท่านั้นเองเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นคุณสองคนเนี่ยต้องขอโทษแม่บ้านเดี๋ยวนี้แล้วผมเนี่ยจะให้อภัยคุณ ถ้าคุณยังอยากจะทำงานกับผม ลองคุณมาเป็นแม่บ้านดูสิ แล้วคุณสองคนจะรู้สึกยังไง
ท่านประธานคะตกลงยังรับน้ำอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพี่มด เดี๋ยวพี่มดไปพักเถอะนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะท่านประธาน
ไม่ต้องไหว้หรอกครับเชิญครับ คุณแป้งคุณพลอยใส่ครับ นี่ผ้าครับ ยังไงผมฝากรบกวนทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ รับไว้สิครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
รบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปเช็ดเลยเร็วๆ